กระแตทุเรียนหนึ่งกล้วยวันกีวี
หนึ่ง กล้วย วันกีวี มิ้นท์ลองกอง
อ้อยแอปเปิ้ลครับ แนนส้ม กระแตทุเรียน
เจียมมะม่วงค่ะ มิ้นท์ลองกองวันกีวี หนึ่งกล้วย กระแตทุเรียน
เป็นคนรังสิตให้เป็นคนปทุม ไม่น่าลูกเพื่อนอะคุยสบายสบายกันแล้วรู้สึกยังไงคะรู้สึกดีไหมคะ relax ไหมคะนะรู้เขารู้เราแต่ว่าหน้างานจริงๆเป็นอย่างนี้ไหมคะ พอพอพอเข้าเข้างานได้ก็ทำไมคะ
โอ้โหถูกเลย
จะต้องทำอะไรยังไงนะ knowledge knowledge ต้องเกิดจากอะไรคะ
ความเข้าใจรับการกระบวนการทางความคิด
อ่าก็คือเกิดจากนะเราต้องมี information ให้ผ่านมาเก้าจุดค่ะห้าเส้น โดยไม่ยกปากกาเลยนะคะ ได้ไหมคะ
สวย
แว่นก็น่ารักดีแก้โอเคถามเอนิดนึงนะคะทำไมต้องมาอบรมนะคะ โอเคค่ะมีถามค่ะแล้วทำไมเธอต้องอยากเก่งและเป็นเลิศด้วยเธออยากเก่งทำไมเธอต้องอยากเก่งด้วย
ที่ เข้าอบรมด้วยกันครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความเห็นจากจากผู้เข้าอบรมท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็
เอ่อก็คาดหวังเรื่องการเรียนรู้การทำงานเป็นทีมในการอบรมครั้งนี้ ได้มิตรภาพใหม่ๆจากการอบรม
งานแล้วก็หัวหน้างานค่ะเปิดเปิดใจกว้างแล้วก็รับฟังเหตุผล
ก็คือคาดหวังว่าจะเข้าใจเรื่องการทำงานเป็นทีมให้มากขึ้นนะครับ
ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการทำงานเป็นทีมเพื่อใช้ในองค์กรนะคะข้อสองการสร้างภาวะผู้นำให้กับหัวหน้างาน
ว่า independent independent แปลว่าความอิสระก็คืออิสระ
คติที่ดี
เริ่มจาก
เอที่สองค่ะ attention ก็คือตั้งใจทำ
เจอเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็คือก็อยากให้วันนี้ก็คืออาจารย์ก็คือได้อธิบายแล้วก็เป็นวิทยากรที่ให้ความรู้ได้ชัดเจนมาก
จะนำความรู้ที่อาจารย์ได้ให้ไปปฏิบัติจริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนกับ เรื่อง การดีลงานเกี่ยวกับคนว่าเขาเป็นคนแบบนี้เราต้องยอมรับให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเปลี่ยนที่เขาไม่ได้แต่เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองมันมันเป็นเรื่องจริงค่ะที่
อาจารย์ก็ให้ความรู้ได้ดีอะค่ะเพื่อนๆก็ อ่าเหมือนด้วยความที่เราเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะก็สนิทสนมกันได้เร็วค่ะ
ค่ะ
ก็มีความสุขนะคะเห็นเพื่อนทุกคนก็น่ารักดีค่ะ
เหมือนพี่อ้อยนะพี่อ้อยคนสวยมากนะคะ
ได้มานะคะก็เจอพี่ๆเพื่อนๆทุกคนน่ารักทุกคนค่ะแล้วก็ หัวข้อที่อบรมก็เป็นหัวข้อที่ดีนะคะ ก็คือว่าจะนำไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำงานด้วยค่ะ
มุมมองจากหลาย ๆ องค์กรนะครับที่เอามาแชร์กันวันนี้ก็ได้ประโยชน์มากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทางอาจารย์ด้วยครับที่ให้ข้อมูลหลาย ๆ เรื่องที่ถูกต้องและชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับก็จะเอาไปใช้ในองค์กร
ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่แชร์กันนะคะ ทุกคนก็หลากหลายประสบการณ์ ก็วันนี้ก็เป็นการอบรมครั้งหนึ่งที่ไม่ง่วง
โอเค โอเคไหม